คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
โอโนเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version มาสค์ไรเดอร์คูกะที่แข็งแกร่งที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลเขามีสาระน่ารู้อะไรกันแน่ และนี่ก็คือ 30 สาระน่ารู้มาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version 1. มาสค์ไรเดอร์คูกะเดิมทีแล้วนำแสดงโดยคุณโอดางิริโจรับบทเป็นโกไดยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะปี 2000 แต่เมื่อ 10 ปีผ่านไปได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีเฮเซมาสค์ไรเดอร์ในตำนานที่เนื้อเรื่องดีที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลอย่างซีรีส์ Decade มาสค์ไรเดอร์คูกะได้กลับมาสู่วงการจออีกครั้งและนำแสดงโดยคุณมุราอิเรียวตะรับบทเป็นโอโดเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version ในฐานะลูกสมุนของซึกาสะซึ่งคำว่าโอโดเดระเป็นนามสกุลจริงของบิดาผู้ให้กำเนิดมาสค์ไรเดอร์คืออาจารย์อิชิโนมุริโชทาโร่จะมีชื่อเดิมว่าโอโดเดระโชทาโร่ 2. มุราอิเรียวตะโอโดเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version เคยปรากฏตัวบนโลกไรเดอร์มาก่อนและการปรากฏตัวครั้งแรกก็คือภาพยนตร์เรื่องมาสค์ไรเดอร์เดนโอแอนด์คีบะไคลแม็กเดกะรับบทเป็นคาซึยะซูซูกิเล่นเป็นบทตำรวจและหลังจากนั้นอีก1ปีเขาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะ Legend เฮเซไรเดอร์คนแรกในตำนานที่ทุกคนกล่าวขานนามไปทั่วทั้งจักรวาลว่าเขาคือมาสค์ไรเดอร์คูกะที่เก่งที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนั่นก็คือโอโดเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version นั่นเอง 3. มาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version ปรากฏตัวครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในซีรีส์ Decade ตอนที่ 2 ยาวนานจนถึงตอนที่ 31 และเป็น Legend Rider เพียงคนเดียวที่ได้มีการเดินทางยาวนานมากที่สุดและได้รับความนิยมขั้นสูงสุดและได้มีบทเด่นใน Decade The Movie ถึง 2 ภาคเพื่อให้ทุกคนหายคิดถึงกันแบบขีดสุดไปเลย 4. โอโดเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version ต้นกำเนิดแห่ง Legend Rider คนแรกในประวัติศาสตร์มีความแตกต่างกับเวอร์ชั่นปี 2000 ที่โกไดยูสุเกะได้ตัดสินใจครั้งใหญ่เพื่อปกป้องรอยยิ้มของทุกคนโดยนำเข็มขัดของนักรบโบราณมาใส่ที่เอวทำให้โกไดกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะแต่ใน Decade Version พี่โอโดเดระยูสุเกะของเราได้รับการสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่จากการล่อลวงของนารุทากิ
วันหนึ่งจะมีปีศาจมายืนอยู่ต่อหน้านาย
ปีศาจเหรอ
ตัวตนที่จะทำลายทุกสิ่ง ดีเค นั่นแหละคือศัตรูที่แท้จริงของนาย
ทำให้กลายเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version ที่เก่งที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนั่นเอง 5. โอโนเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version เก่งจัด สามารถเปลี่ยนร่างได้โดยไม่ต้องผ่านการฝึกฝนแต่ใดๆ สามารถเปลี่ยนร่างได้เป็น Dragon Form Pegasus Form และ Titan Form และในการเดินทางของโอโนเดระยูสุเกะใน The Movie Decade All Rider ปะทะไดช็อกเกอร์ในต้นเรื่องได้ทำการต่อสู้และโชว์ความเก่งที่มีในตัวของเขาออกมาให้ X Rider ได้ประจักษ์โดยการเปลี่ยนร่างในครั้งนี้ด้วยความที่บทอวยยิ่งนักทำให้เขาได้รับกระบองดราก้อนล็อตติดมือมาด้วยโดยไม่จำเป็นต้องหยิบอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงมาทำเป็นอาวุธแต่อย่างใดหรือว่านี่จะเป็นการพัฒนาที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปแล้วกันแน่ถ้าไม่เก่งจัดขนาดนี้คงทำไม่ได้อย่างแน่นอน 6. คูกะในเวอร์ชั่นปี 2000 จะมีการใช้ร่างทั้ง 4 ในการต่อสู้กับกุลอนกิจนเกือบตายอยู่หลายครั้ง และได้พัฒนาพลังจนกลายเป็นไลซิ่งได้ทั้ง 4 แต่ถึงอย่างนั้นกุลอนกิก็ยังสามารถพัฒนาพลังจนเทียบเท่าและเหนือชั้นกว่าโกไดทำให้ต้องต่อสู้กันอย่างยากลำบาก แต่โอโนเดระยูสุเกะของเรามาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version ไม่มีการฝึกฝนแต่ใดๆ ไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้น มีสีร่างแบบไหนก็มีสีร่างแบบนั้น และยังโชว์ความเก่งและความเหนือชั้น ให้โลกได้ประจักษ์โดยการต่อสู้กับกุลอนกิชั้นสูงหลายสิบตัวให้โลกได้เห็นอีกด้วย 7. ยานพาหนะคู่ใจของโอโนเดระยูสุเกะก็คือไทเซเซอร์ 2000 เพียงแค่กดสวิตช์เท่านั้นไทเซเซอร์คู่ใจของเขาก็จะติดเครื่องสามารถขับไปได้ทุกหนแห่ง แต่ถ้าพวกเราย้อนไปอีกสักนิดตอนโลกคูกะโอโนเดระยูสุเกะของเราเคยสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ด้วยตีนมาแล้ว แถมยังสตาร์ทตีนไม่ติดอยู่หลายครั้ง สรุปได้ว่าพี่โอโนเดระของเราเป็นเจ้าของจริงๆกันไหมเนี่ย หรือแค่เสียสติกับการที่คุยกับนัตสึมิกันแน่นะ แถมสภาพไทเซเซอร์ 2000 มีสีแบบนี้ออกมาจากโรงงานเลย ไม่ต้องเปลี่ยนสีแบบเวอร์ชั่นปี 2000 ให้เสียเวลาอีกด้วย และที่พิเศษไปกว่านั้น โอโนเดระยังเป็นคนที่รักษาของมาก ทำให้โลกใบนี้ไม่มีบีเชเซอร์ไว้ใช้งานอีกต่อไป 8. ถึงแม้ว่าโอโนเดระยูสุเกะจะเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version Legend Rider คนแรกในตำนาน เป็นคูกะที่เก่งที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล แต่ศักยภาพของเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป และยังด้อยกว่ามนุษย์บางคนด้วยซ้ำ เช่น การวิ่งทดสอบร่างกายเพื่อที่จะได้รับการสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่แห่ง GTX ก็ดันพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพชให้กับไคโตะไดคิมนุษย์ธรรมดาที่ใช้ของเล่นแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ DN และในการสวมชุดเกราะ GTX นั้น ก็ไม่สามารถสวมชุดเกราะ GTX ได้นานพอสมควรราวกับว่าโอโดเระยังไม่คู่ควรกับพลังนี้ ซึ่งแตกต่างจากไคโตะไดคิมนุษย์ธรรมดาที่ใช้ของเล่นแปลงร่าง เพียงแค่สวมเกราะชุด GTX ก็สามารถเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วและคล่องแคล่วว่องไวได้อย่างอิสระ ราวกับว่าไคโตะไดคิคู่ควรกับพลังนี้ และแบบนี้มาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version จะแตกต่างอะไรกับมนุษย์ธรรมดากันแน่นะ 9 มาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version จะไม่มีสิ่งมีชีวิตคู่หูคู่ใจที่คอยช่วยเหลือในการต่อสู้ หรือประกอบมอเตอร์ไซค์ไทเซเซอร์ สิ่งมีชีวิตนั้นก็คือโกลัม ฉะนั้น Decade จึงจัดการสนอง need ให้กับคนดูให้กับโลกใบนี้ มาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version ของเรา จึงได้รับการที่บทอวยและเป็น fan service สุดๆ จนถึงขีดสุด โดยได้รับการสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่จาก Final Form Ride ทำให้โอโนเดระยูสุเกะของเราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง จนกลายร่างเป็นโกลัมที่สามารถโบยบินบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระเสรี โดยไม่จำเป็นต้องมีโกลัมแบบในเวอร์ชันปี 2000 แต่อย่างใด 10 โอโนเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version มีพลังที่เหนือชั้นกว่าคูกะปี 2000 แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนร่างเป็น Rising ได้ทั้ง 4 ร่าง Amazing Form และ Ultimate Red Eye ได้ แต่เขาถูกช่วงชิงหัวใจจาก Decade ทำให้เขาสิ้นหวังและหมดศรัทธาตกสู่ความมืดมิดทำให้เขาถูกช่วงชิงหัวใจไป และสามารถแปลงร่างเป็น Ultimate Black Eye โดยไม่จำเป็นต้องผ่านการฝึกฝนแต่ใดๆ 11 โอโนเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version จะมีร่างสุดยอดเป็น Ultimate Black Eye แต่ด้วยการที่บทอวยและเป็น fan service สุดๆ จนถึงขีดสุดอีกแล้วทำให้เขาได้รับการสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่จากบีชูม
อะไรกัน จิตใจของฉันกำลังถูกช่วงชิง
จนสามารถวิวัฒนาการได้อย่างรวดเร็ว และกลายเป็นจุดสุดยอดปลดปล่อยพลังแบบขีดสุด สามารถแปลงเป็น Rising Ultimate ได้โดยไม่ต้องผ่านการฝึกฝนแต่เพียงใดๆ 12 โอโนเดระยูสุเกะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version หลังจากที่เขาได้เป็นจุดสุดยอดอย่าง Rising Ultimate และแน่นอนไม่ใช่แค่พลังต่อยเตะที่มีเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น เขายังมีดวงตาพลังตาดีแบบขีดสุดนั่นเอง จนสามารถนำมาไลฟ์สดแบบเรียลไทม์ให้กับบีชูมได้อีกด้วย หรือว่านี่จะเป็นหนึ่งในความลับขั้นสุดยอดของร่างนี้กันแน่นะ 13 ถึงแม้ว่ามาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version จะปลดล็อกพลังถึงขีดสุด มีร่าง Rising Ultimate อันไร้เทียมทาน พลังต่อย100 ตัน พลังเตะ120 ตัน มีพลังมหาศาลจัด แต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับ Shadow Moon Decade Version ได้อย่างน่าสมเพชและเวทนาแบบขีดสุด มีค่าแค่เป็นที่เหลาดาบให้ Shadow Moon Decade Version เท่านั้น
เฮ้ย
14 รู้หรือไม่สำหรับแฟนคลับซีรีส์ Decade มักจะรู้ถึงสรรพคุณของพลังมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version Rising Ultimate Form ได้ดีกว่าโปรดิวเซอร์เป็นอย่างมาก เพราะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version เขาเก่งที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล เรียกได้ว่าไม่มีคูกะคนไหนเก่งจัดขนาดนี้มาก่อน เพราะมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade Version Rising Ultimate Form อันไร้เทียมทาน สามารถต่อยปากซึกษะแตกได้เท่านั้น เรียกได้ว่าหมัดของอาชิคาวะโชอิจิยังมีความรุนแรงกว่าหลายหมื่นเท่า เพราะสามารถต่อยปากของผู้ทำลายล้าง ให้ลงไปนอนกลิ้งอยู่ที่พื้นได้อย่างง่ายดายเพียงแค่การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น สรุปได้ว่าจะมี Rising Ultimate ไปทำไม 15
ฉันไม่อยากเห็น น้ำตาของใครไปมากกว่านี้อีกแล้วถ้าเพื่อปกป้องรอยยิ้มของทุกคนแล้วก็ ให้เป็นสุดยอดความมืดฉันก็ยอม
หรือว่านี่จะเป็นโคตรอภิมหาร่างสุดยอดกันแน่นะ 16 รู้หรือไม่ตัวละครสุดเก่งอย่างโอโดไดระยูสุเกะถึงแม้ว่าตัวเขาจะพัฒนาพลังจนก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้อย่างรวดเร็วแบบมากๆ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น เขาก็มีจุดอ่อนแบบมากๆเช่นเดียวกัน เพียงแค่โอโดไดระยูสุเกะถูกไคโตะไดคิสับไปที่ต้นคอเท่านั้นแหละ ก็จะทำให้เขาสลบหมดสติไปอย่างยาวนานไม่รู้วันไม่รู้คืนกันเลยทีเดียว 17 สำหรับมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version จัดเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นอกจากจะต่อสู้กับพวกปีศาจกุลอนกิขั้นสูงได้แล้ว ตัวเขายังได้ต่อสู้กับปีศาจสายพันธุ์อื่นอย่างมากมาย เพื่อช่วยเหลือโลกต่างๆ อย่างห้าวหาญอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแฟงไงอา อันเดส มากาโมในตำนานกิวคีต่อสู้กับพวกอันโนนในฐานะของมาสค์ไรเดอร์ GTX Decade version รวมไปถึงบอสใหญ่ของไดช็อกเกอร์อย่าง Shadow Moon Decade version อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่เคยหวั่นไหวหวาดกลัวกับพวกเหล่าร้ายแม้แต่น้อย สมกับเป็นเฮเซไรเดอร์ในตำนานคนแรกที่แท้จริงจริงๆ 18 นอกจากโอโดไดระยูสุเกะเป็นเฮเซไรเดอร์คนแรกในตำนาน สุดเก่งคนแรกแล้ว ตัวเขายังเป็นไรเดอร์ที่มีความรอบรู้และฉลาดแบบขีดสุด ทันทีที่เขาเดินทางไปยังโลกของมาสค์ไรเดอร์เบด Decade version ก็สามารถรับรู้ได้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแก่โลกนี้
บอร์ดคือบริษัทที่คอยผนึก undead สิ่งมีชีวิตอมตะที่คืนชีพขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้ รู้สึกจะเป็นพนักงานระดับ S นะ
ราวกับว่าเขาเป็นสารานุกรมเคลื่อนที่ที่รอบรู้เรื่องราวเฮเซไรเดอร์คนอื่นๆ อย่างมากมาย 19 ในการเดินทางมายังโลกของมาสค์ไรเดอร์เบด Decade version โอโนไดระยูสุเกะได้ส่งต่อสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ให้กับเคนซากิเคนตาเตะ ให้เขายอมมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ทำงานเป็นลูกสมุนของซึกาสะต่อไป
เฮ้ยปล่อยดิปล่อย
คิสมะ ลองคิดถึงความหมายของตัวเลขนั้นให้ดีๆสิ
เฮ้ย
นี่
ความหมายตัวเลขเหรอเฮ้ย
ได้สูญเสียทุกอย่างแล้ว
เฮ้ย
ดังนั้นนะ ก็จงเริ่มใหม่จากศูนย์ไง
เป็นการส่งต่อเจตนารมณ์ของเฮเซไรเดอร์คนแรกในตำนาน ให้ต่อสู้กันไปแบบรุ่นสู่รุ่นกันอย่างลึกซึ้งอีกด้วย 20 รู้หรือไม่ในการต่อสู้ตัดสินกับดีเคดโอโดไดระยูสุเกะได้ตัดสินใจเข้าสู่ด้านมืด แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version Ultimate Black Eye และเป็นไรเดอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถกระทืบดีเคดในร่างไวโอเลนแบบยับเยิน แต่สุดท้ายเขาก็โดนดีเคดเล่นสกปรกในการต่อสู้ทำให้เขาต้องโดนกระทืบกลับแบบเละไม่เป็นท่าอยู่ดี โง่ 21 รู้หรือไม่ในการเดินทางของโอโดไดระยูสุเกะในโลกของมาสค์ไรเดอร์คิบะ Decade version ตัวเขาก็ได้ถูกแต่งตั้งให้กลายเป็นลูกสมุนของวาตาลุมาสค์ไรเดอร์คิบะ Decade version อีกต่างหาก มีหน้าที่คอยหาขนมให้กิน รวมไปถึงให้วาตาลุได้กินพลังชีวิตของตัวเขาเล่นอีกด้วย 22 มาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version ครั้งหนึ่งเขาได้ประมือปะทะร่างกายกับยักษ์10หน้าที่มีพลังของเฮเซไรเดอร์ในตำนานทั้ง10คน ซึ่งโอโดเดระของเราผู้เป็นเจ้าของพลังอันยิ่งใหญ่ของคูกะได้ทำการสั่งสอนยักษ์10หน้าให้ซาบซึ้งถึงรสส้นตีนที่แท้จริงของคูกะจึงได้เปิดฉากด้วยท่าไม้ตายทันทีแต่ว่ายักษ์10หน้าดันมีไหวพริบที่เฉียบขาดและได้ใช้พลังของเถื่อนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าของแท้กระโดดถีบใส่โอโดเดระยูสุเกะอย่างรุนแรงจนต้องทำให้ลงไปนอนกลิ้งอยู่ที่พื้นอย่างน่าสมเพชและเวทนาไปในที่สุด 23 หลังจากที่โอโนเดระยูสุเกะได้พ่ายแพ้กับยักษ์10หน้าเขาจึงมีความหงุดหงิดเป็นอย่างมากเขาจึงได้ทุ่มพลังสุดตัวทั้งหมดที่เขามีและระบายอารมณ์ใส่ปีศาจอันโนนแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version Titan Form ฟันฉับเดียวถึงกับศัตรูให้ตายห่ากันไปเลยทีเดียว 24 รู้หรือไม่ในครั้งสุดท้ายที่โอโดไดระยูสุเกะได้ดำรงชีวิตในโลกของตัวเองเขาได้อยู่ที่หลุมศพของผู้หมวดยาชิโร่แต่หลังจากที่เขาได้ถูกดีเคดฆ่าตายอย่างน่าสมเพชก็ได้ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหลังจากที่โลกถูก reset เขากลับไปที่หลุมศพของผู้หมวดยาชิโร่อีกรอบแล้วกับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเสมือนจุด checkpoint ที่โอโดไดระยูสุเกะได้ทำการ save เกม <laughs> โอ้ย 25 ในการเดินทางไปยังโลกของดีเอ็นนั้นโอโดเรระยูสุเกะของเราเขาไม่ยอมที่จะแสดงความอ่อนโยนและความใจดีออกมาจึงถูกแมลงสาบต่อยท้องสลบด้วยเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้น
แล้วความใจดีของแกล่ะ เฮ้ย นี่
และถูกจับไปล้างสมองจนในที่สุดเขาก็กลายเป็นคนที่ร่าเริงกว่าเดิมทั้งที่เขาก็ร่าเริงอยู่แล้วและกลายเป็นลูกสมุนของคิบาร่าไปในที่สุด 26 ในการเดินทางไปยังโลกล่านรบกับซึกาสะโอโนเดระยูสุเกะได้ถูกสั่งให้เป็นคนที่ต้องเลี้ยงข้าวซึกาสะและถูกซึกาสะใส่ส้นตีนถีบไปที่หลังของเขาราวกับว่าเป็นพรมเช็ดเท้าเคลื่อนที่ที่ไม่มีศักดิ์ศรีแห่งเฮเซไรเดอร์คนแรกในตำนานในหลังจากที่เขาเข้าไปในร้านอาหารโอโนเดระยูสุเกะก็ได้กินแค่เพียงเศษอาหารเท่านั้นเอง 27 รู้หรือไม่โอโนเดระยูสุเกะเกือบจะได้มีครอบครัวเป็นของตัวเองมาแล้วจากการเลือกเจ้าสาวแต่ร่างจริงของสาวๆเหล่านั้นกลับเป็นปีศาจ Mirror Monster ทันทีที่รู้ความจริงก็ทำให้โอโนเดระยูสุเกะต้องวิ่งหนีออกมาอย่างกับหมาข้างถนนทั้งที่เขาก็คือเฮเซไรเดอร์คนแรกในตำนานมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version แล้วกับว่าตัวเขาได้ละทิ้งสติปัญญาไปจนหมดแล้วนั่นเอง 28 รู้หรือไม่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกหมายหัวโดยไดช็อกเกอร์และเกิดการปะทะต่อสู้กันแต่ถึงอย่างนั้นโอโนเดระยูสุเกะก็ไม่ยอมแปลงร่างสู้จนทำให้นัตสึมิต้องโดนดูดพลังชีวิตไปโอโนเดระยูสุเกะจึงโมโหแบบขีดสุดและทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version ได้แบบฉับพลันโดยไม่ต้องมาตั้งท่าเฮนชินอีกต่อไปแล้วก็ว่าการแปลงร่างครั้งนี้เป็นเพียงแค่ type change ของเขาเท่านั้น 29 ในการต่อสู้ระหว่างดีเคกับมาสค์ไรเดอร์เบด Decade version หมายเลข 2 ซึ่งโอโนเดระยูสุเกะก็ได้ทำเพียงแค่การยืนดูดีเคโดนมาสค์ไรเดอร์เบด Decade version หมายเลข 2 กระทืบอย่างเมามัน โดยที่ตัวเขาไม่สามารถเอื้อมมือไปช่วยเหลือได้แม้แต่นิดเดียว 30 รู้หรือไม่ร่างกายของโอโนเดระยูสุเกะนั้น มักจะกลายเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้รองรับเท้าของทุกๆคน ตั้งแต่ที่เขาเดินทางไปยังโลกต่างๆนั้น ก็เป็นพรมเช็ดเท้าที่ดีของโอโตยูเวเป็นพรมเช็ดเท้าที่ดีของพาราดอกอันเดสแม้กระทั่งบ่อยในร้านอาหารก็ยังสามารถใช้พรมเช็ดเท้าที่มีชื่อว่าโอโนเดระยูสุเกะได้เช่นเดียวกัน และก็ว่าโอโนเดระยูสุเกะผู้นี้เป็นพรมเช็ดเท้าเคลื่อนที่ที่มีหน้าที่รองรับเท้าของทุกคนนั่นเอง พิเศษ ถ้าพวกเราย้อนกลับไปอีกสักนิดในโลกของเดนโอนั้น พี่โอโนเดระของเราได้เดินทางไปยังโลกของเดนโอ นอกจากโอโนเดระยูสุเกะจะสามารถแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version ได้แล้ว ตัวเขายังสามารถแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์เดนโอ Decade version ด้วย อันเนื่องมาจากโมโมทาโร่นั้นเข้าสิงร่างนั่นเอง ถ้าบทไม่อวยและไม่ใช่ fan service สุดๆขนาดนี้คงทำแบบนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน และไม่มีใครคิดจะทำเหมือนมันอีกด้วย สรุปได้ว่าโอโนเดระยูสุเกะของเราสามารถเป็นไรเดอร์ได้ถึง 3 ตัวกันเลยทีเดียว นั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version มาสค์ไรเดอร์ G3X Decade version และมาสค์ไรเดอร์เดนโอ Decade version นอกจากจะมีอาชิคาวะโชอิจิที่เป็น 3 ใน 1 แล้ว ก็มีโอโนเดระยูสุเกะของเรานี่แหละ เป็น 3 ใน 1 เช่นเดียวกัน จบกันแล้วนะครับสำหรับ 30 สาระน่ารู้มาสค์ไรเดอร์คูกะ Decade version Remaster ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปยังตัดจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องของพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย